สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragonnest สอง Evolution นะครับ มา เรามาต่อกันเลยดีกว่าสำหรับ stage สุดท้ายของ Sea Dragon Nest นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ได้ดู stage หนึ่งถึงห้านะ สามารถเข้าไปดูทางช่องผมแล้วก็กดที่ playlist อ่า Dragonnest ได้เลยนะครับผมนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า mechanic ต่างๆของ Seadragon stage สุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เมื่อกี้นี้ที่ผมให้ดูคือค่าพลังของทีมที่ผมใช้ลงนะกับรายละเอียดอาชีพต่างๆที่เราใช้กันนะครับผม มา เดี๋ยวมาเริ่มกันดูกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าซีดรากอนนี้นะครับ หรือแย้นี่เอง <laughs> ต้องบอกก่อนว่ามังกรมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม phase นะครับผม ซึ่ง phase แรกเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย เข้ามาส่วนใหญ่เนาะมันก็จะตบ มันก็จะตบ สิ่งที่เราจะต้องระวังสิ่งจำเป็นที่สุดเลยนะ คือพยายามให้แท้งเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวาและ damage อยู่ฝั่งซ้าย เพราะอะไรครับ เพราะมันจะควรจะตบอยู่ตลอดเวลา แล้วมันค่อนข้างเป็น skill ที่แรงมากนะครับผม ต่อมา skill ที่สองคือ skill เมื่อกี้นี้เลย คือน้ำแข็ง มันจะเรียกน้ำแข็งลงมา เราก็แค่รอให้ก้อนน้ำแข็งใกล้ถึงตัวแล้ว dash แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน หรือจะวิ่งออกจากวงก็ได้เช่นกันนะครับผม นะ คราวนี้นี่คือ skill ต่อมา คือกระจายตัว ให้เพื่อนๆ พอมันเห็นขึ้นกระจายตัวใช่ไหมครับ ประมาณสักวิหนึ่งกด dash ได้เลย มันจะไม่โดน damage นะครับ เพราะมันจะทำ damage เราประมาณแสนห้าเลย ดังนั้นพยายามฝึก dash ช่วงกระจายตัวไว้ให้ดีๆนะครับ แต่แน่นอนหลังจากกระจายตัวเสร็จปุ๊บมันจะจับขาแล้วด้วยนะ อืม อันนี้ต้องใช้เสาแก้อย่างเดียวเท่านั้น dash ไม่ได้ ส่วนไอ้ skill เมื่อกี้นี้ครับ ถ้าบอสลอยขึ้น มันมีสองแบบ ลอยแบบแรกก็คือมันจะขึ้น text ที่หัวแท้ง แล้วมันก็จะเป่าใส่แท้งครับ เป่านิ่งๆเฉยๆเลย แท้งก็ต้องเก็บอวตารไว้ เก็บอมตะไว้นะครับ เก็บ ulti นั่นเอง เพื่อให้ตัวเองเป็นอมตะไม่ให้โดนเป่าจนตายนะ อืม นั่นคือ skill ลอยที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู skill ลอยต่อไปแล้วกัน ช่วงนี้ดูไปก่อน อ่ะ อันนี้คือพื้นน้ำแข็งครับ เรา dash ได้ หรือจะวิ่งออกก็ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตไหมครับ ข่วนอันนั้นน่ะ แสนสอง แสนสามนั่นที่ผมโดนน่ะ ดังนั้นมันจะข่วนบ่อยมาก ไม่ต้องไปอยู่กับมันมากครับ อืม ส่วนคนที่แท้งก็พยายามอยู่กับเขาดีๆ กด skill ดีๆ เขาจะข่วนข่วนตบตบข่วนข่วนตบตบจิกจิก อืม อันนี้พื้นน้ำแข็งปกติเลย แนะนำอย่าอยู่รวมกันเยอะ ถ้าสมมติว่าเรา dash พลาดหรือเกมค้างเนี่ย มันลงมาทีหลายๆวงอะ เราตายเลยนะ อย่างน้อยถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย วงเดียวก็จะโดนเจ็บอยู่ แต่ไม่ ไม่ถึงกับตาย นี่กระจายตัวครับ แล้วก็ dash เห็นไหมครับ มันขึ้นที่ภูมิต้านทาน damage ที่ ที่ตัวผม อันนั้นคือเราหลบ damage ได้แล้ว แต่ตอนนี้คือโดนจับ ถ้าไม่มีเสาแก้เราก็ยืนตรงนั้นแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ก็ได้ ก็ได้ครับ เท่านั้นเอง อืม ช่วง phase แรกมีเท่านี้เลย skill อ่า นี่ลอย เห็นไหมครับ ขึ้นเทคที่ ที่หัวแท้ง ฟอส ฟอส อะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านไม่ทัน อืม นั่นแหละ ซึ่งเราก็แค่ทำ damage ปกติเลยไม่ต้องสนใจอะไรเลย มาเดี๋ยวมาดูอันนี้คือสำหรับ phase แรกนะครับ เดี๋ยวพอเข้า phase สองเนี่ยมันจะเข้าที่หลอดที่เจ็ดนะ ดังนั้นเพื่อนๆควรนัดกันนะ เพราะว่าเข้า phase สองเราจะต้องเข้าไปตีลูกน้องครับ ดังนั้นเนี่ยนัดกันดีๆให้เก็บ ulti ไว้ช่วงใกล้ๆหลอดเจ็ด อย่าใช้ ulti นะ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะตีลูกไม่ทัน ถ้าตีไม่ทันเนี่ยมันจะระเบิดทั้ง map เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถึงเข้า phase สองแล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพกันครับว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ skill run อยู่เท่านี้เลย นี่คือ phase แรก พยายามจำ skill ให้คล่องนะครับ ค่อยๆดูไป แล้วเดี๋ยวพอ phase สองมันจะมี skill เพิ่มมานิดหน่อย เราจะได้รู้ว่า เออ มันมีเท่านี้เอง อ่ะ อันนี้คือพื้นน้ำแข็ง แล้วก็ dash หลบ อ่า พวกข่วนตบไม่มีปัญหา แล้วก็กระจายออก แล้วก็ dash เหมือนกัน อืม ตอนนี้กำลังจะเข้า phase สองแล้วครับ เราดูไปนะ ค่อยๆดูไป อันนี้กระจายตัวก็ dash ซึบ อืม ประมาณสักวิหนึ่งกำลังดีครับ ให้มันขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อย dash หลังๆเนี่ยถ้าเราฝึก dash อันนี้ไม่ได้มันเจ็บมากนะ พอมันขึ้น berserk แล้วพอเข้า phase สาม อืม อ่ะ อันนี้เข้า phase สองแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำเมื่อกี้บอกแล้วให้เก็บ ulti ไว้ใช่ไหมครับ อืม และเก็บ buff เก็บเจาะเก็บอะไรไว้ เก็บเสา ulti ไว้ มันจะโผล่ลูกน้องมา แล้วก็มีไอ้น้ำเนี่ย <laughs> พายุน้ำเนี่ยมากวน ดังนั้นรีบเคลียร์ลูกน้อง พอเคลียร์ลูกน้องเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีบอสโผล่มาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ เมื่อกี้นี้มีเวลาเห็นไหมกลางจอบอก นั่นแหละคือระยะเวลาที่เราจะต้องตีให้ทัน พอตีทันแล้วปุ๊บ มันจะเกิด barrier ขึ้นครับ อืม นี่เกิด barrier ขึ้นตรงนู้น อ่า แล้วก็แค่วิ่งเข้ามาที่ barrier แล้วก็รอจนกว่ามังกรจะเป่าทั่ว map นะครับ ซึ่งถ้าเราตีไม่ทันเนี่ย ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไม่มี barrier แล้วบอสก็จะเป่า rotate ทั่ว map เลย แล้วเราก็จะตุยนะครับ อย่างดังนั้นถ้าตีที่ damage ไม่พออาจจะต้องเก็บเกิดไว้นะครับ เพื่อตายเกิดตรงนี้เนาะ อืม มาดูเข้า phase สองครับ ทุกครั้งที่ออกมามันจะพ่นแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมาอยู่ตรงนี้ ออกนอกอาณาเขตของพื้นแดงแค่นั้นก็พอครับ แค่นั้นก็ถือว่าหลบ damage ได้แหละ หลังจากนั้นก็ทำ damage เหมือนเดิม คราวนี้สิ่งที่แตกต่างคือมันไม่มีน้ำแข็งจำกัด และเราสามารถมาตีข้างหลังได้แล้ว เมื่อกี้นี้เราทะลุมาไม่ได้เพราะมีน้ำแข็งใช่ไหมครับ ถ้าใครมองหรือไม่ได้สังเกตลองย้อนกลับไปดูนะ phase แรกจะมีน้ำแข็งฝั่งซ้ายขวา phase สองจะไม่มีแล้ว เรามาตีข้างหลังได้ครับ อืม แต่ว่าจะตีได้เฉพาะ phase สองนะ เดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน phase สอง skill ที่เพิ่มมาคือ skill นี้ครับ skill เป่าข้างเห็นไหมครับ ผมโดนทีนึงครึ่งหลอดเลย อ่า นี่คือ skill ที่เพิ่มขึ้นมา อ่า เมื่อกี้กระจายตัวผมก็ dash เท่านั้นเองครับ ที่เหลือคือทำ damage เดี๋ยวมาดูต่อนะว่าจะมี skill อะไรเพิ่มเข้ามาอีก อ่า ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ใช้ damage อย่างเดียว skill เดิมก็ยังอยู่นะครับ พวกจิก พวกตบ พวกข่วน อ่า นี่เป่าข้างครับ สิ่งที่ต้องทำคือ dash หรือออกจากวงแดงก็ได้ครับ อื อ่า อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาต่อครับ คือ skill rotate นั่นเอง มันจะขึ้นว่าเล็งเป้าหมายนะ ซีดรากอนเล็งเป้าหมาย ให้เพื่อนๆเนี่ยมี สอง วิธีคือวิ่งแบบนี้ครับ มาเริ่มสตาร์ทที่หางก็ได้ครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งวนตามสิ่งที่มันกำลัง rotate ไปเป่าไปเรื่อยๆเนี่ย กับอีกวิธีหนึ่งคือวิ่งออกขอบข้างนอกฝั่งนู้นเลย ฝั่งทางประตูที่เราเข้ามา แต่ไม่แนะนำวิธีที่สองที่วิ่งฝั่งประตู เพราะว่าในเฟสสามมันจะมีพื้นที่จำกัด ดังนั้นเราจะวิ่งไม่ได้ ดังนั้นซ้อมวิ่งตั้งแต่เฟสสองเลยจะดีที่สุดครับ นะ อ่ะ มาดูว่ามันจะมี skill อะไรเพิ่มมาอีกไหม นอกจาก หนึ่ง เมื่อกี้เป่าข้าง สอง rotate นะครับ ดูก่อนว่ามีอะไร อ่า นี่เป่าข้างครับ แล้วก็แค่ dash แล้วก็ทำ damage ได้ต่อ อืม อันนี้เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือ อ่า นี่คือ skill ที่เพิ่มมาคือ skill โฉบครับ ระหว่างทางมันจะมี skill โฉบด้วย วิธีสังเกต skill โฉบคือถ้าบอสติดหัวที่ใครเนี่ย มันจะเป็นออร่า เป็นออร่าสีทองทอง ซึ่งออร่าทองทองนั้นน่ะ มันทำให้เกิด buff อมตะ เราไม่ต้อง ไม่จำเป็นที่ต้องหลบพื้นได้นะครับ อืม อันนี้คือเป่าแท้งเหมือน phase แรกเลยไม่มีอะไรครับ ดังนั้นถ้าสมมุติเพื่อนๆที่หลบไม่ทันหรือโดนจับขาอยู่ ให้คนที่มีวงทองเนี่ยเข้าไปหาคนนั้นที่โดนจับขาอยู่ เพื่อที่จะทำให้คนนั้นเป็นอมตะไม่โดนเป่าโฉบเนาะ อืม ประมาณนี้ นี่คือ skill ที่สามนะ เมื่อกี้นี้โฉบ ดูซิว่ามันจะมีอะไรอีกไหม หลังจากที่เราเข้าเฟสสองมาเนี่ย อ่า นี่เป่าข้างเหมือนเดิม น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> อ่ะ กระจายตัว อันนี้ก็ dash เฉยๆ ปกติเลย เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราเข้าเฟสสองตอนหลอดเจ็ดใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะเข้าเฟสสามตอนหลอดสามนะ ดังนั้นเหมือนกันเลย ถ้าเข้าหลอดสามเมื่อไหร่เราก็จะต้องเก็บ ulti นัดกันไว้ แต่ว่าลูกน้องที่เกิดมาจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะ อ่ะ ระหว่างนี้ก็ดูไปนี่เป่าข้างก็แค่ dash ค่อยๆฝึกไปแล้วเราจะวน loop ได้สบายเลยครับ กระจายตัวก็ dash ต่อ อืม แต่ว่า skill พวกนี้มันก็จะมารัวขึ้นเนาะ <coughs> ดังนั้นพยายามอย่า dash เล่นเพื่อทำ damage นะ เก็บ dash ไว้สำหรับหลบ skill แล้วค่อยทำ damage ทีหลังหลังจาก dash ที่มันจะขึ้นกับพริบแล้วเป็น passive ของเราที่จะตีแรงขึ้น อันนั้นจะดีกว่า ดังนั้นไม่ต้อง dash เพื่อใช้ damage อันนี้ dash ฟึบ อ่า ขึ้นกับพริบแล้วเราค่อยใช้ skill อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ rotate ครับ จำให้ได้ ซีดรากอนเล็งเป้าหมายท่าน แนะนำเริ่มสตาร์ทที่ตั้งแต่หางเป็นต้นไปนะครับ แล้วเราก็วิ่งวนเลยฝึกวิ่งไว้ นี่แหละคือเฟสสองก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าทำคล่องทำแม่นแล้วเราก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะครับ ระหว่างนี้ก็ดู run skill ไปให้คล่องนะ ให้จำให้ได้ อ่ะ อันนี้ที่ผมบอกโฉบ มันจะขึ้นออร่าแบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถตีต่อได้ตามปกติ ถ้าโดยปกตินะ มันจะขึ้นอมตะ แล้วเราก็ตีรัวๆตีรัวๆ แล้วเราจะไม่โดนโฉบไม่โดนอะไรเลย อยู่ในพื้นแดงก็ไม่โดนนะครับ อืม แต่มันจะมีบางรอบที่ bug นะ พวกผมเจอกันมาแล้วว่า <laughs> อยู่ในไอออร่าสีนี่แหละ แต่ตายเลย แล้วก็คือตายหมู่เลย <laughs> เดี๋ยวดูกันมันน่าจะอยู่ในคลิปนี้แหละ น่าจะอยู่รอบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ตอนนี้คือหลอดสี่ละ กำลังจะเข้าหลอดที่สามเนาะ ใช่ไหม ดังนั้นนัดกันว่าเก็บ ulti ได้แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เป่าอะไร เป่าที่แท้ง เห็นไหมมันจะขึ้นหัวที่แท้ง ถ้าลอยขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีออร่า ไม่มีพื้น ไม่มีเล็งขึ้นเป้าหมาย เท่ากับว่ามันจะเป่าใส่ที่แท้งนะครับ ดังนั้นถ้าสังเกตดีๆ skill ที่บอสจะบินขึ้นมีสาม skill เนาะ skill แรกก็คืออะไรครับ skill แรกคือเป่าใส่แท้ง ก็คือสังเกตบนหัวแท้งได้ skill ที่สองจะโฉบ ก็คือสังเกตที่มันจะมาส่งเพื่อนคนหนึ่งมีอ่าโล่สีทองนะครับ และสุดท้าย skill ที่สามหลังจากบินก็คือมันจะ rotate สังเกตคือมันจะมีเทคบอกว่าซีดรากอนเล็งเป้าหมายท่านอยู่ อ่าสาม skill นี้ที่บอสบินนะครับ ดังนั้นจำให้แม่นเนาะ นอกนั้นไม่มีอะไรเลย สิ่งที่น่ากลัวก็มีแค่ที่บอก กระจายตัว dash ให้ทัน เป่าข้าง dash ให้ทัน ควรอย่าอยู่หน้ามันนะครับ อ่านี้เป่าข้าง dash ให้ทัน อะไรประมาณนี้เลย คราวนี้เข้ากระจายตัวก็ dash ให้ทัน อืมอ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าเข้าเฟสสามแล้วจะเจอตัวอะไรนะครับ อ่ะอันนี้อะไรครับ บินบอสบินแล้วมีออร่าคืออะไรครับ โฉบนั่นเองใช่ไหม ระหว่างนี้ทำ damage ได้นะครับ ทำ damage ได้รัวๆเลย เห็นไหมว่ามันขึ้นอมตะใช่ไหมครับ อืม เพราะอะไร เพราะเรามีโล่อยู่ เราก็ยืนบนบนพื้นแดงมันได้เลยนะครับ อืม นี่เป่าค่ะอ่า sorry sorry อันนี้คือจบ <laughs> อ่า เข้าเฟสสามแล้วครับ มาดูกันดีกว่า เข้าไปสิ่งที่เราจะต้องเจอนะ คือเราจะเจอบอสเลยไม่เจอลูกน้องเลย แต่เป็นบอสกิ้งก่านั่นเอง บอสกิ้งก่าเนี่ยก็คือไอ้ด่านนั่นแหละ ไอ้ด่านกิ้งก่าด่านด่านสี่เนาะ อ่า ซึ่งเราจะต้องฆ่ามันให้ตายพร้อมกันนะ มีเวลา ยี่สิบห้า วิ ดังนั้นควรจะต้องเก็บ ulti ทุกคนเท่านั้น ห้ามห่วงทำ damage กับบอสเนาะ รีบมาทำ damage กับกิ้งก่า เก็บ skill เก็บ buff เก็บ debuff เก็บอะไรไว้ให้หมดนะครับ อ่ะ ไอ้นั่นน่ะมันมีตัวหนึ่งกิ้งก่าไถไปนู้นเลย เสียวๆ เสียวๆ อ่ะ หนึ่งวิ โอเค ดงขึ้นพอดี อันนี้ต้องรีบเข้านะครับ ไม่งั้นเนี่ยพอหมดเวลาแล้วถ้าไม่รีบเข้าบอสก็จะเป่าโรทีแบบนี้ใส่เรา ฟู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 เลย โอเค นี่คือช่วงเข้าเฟสสามนะครับ พอออกไปเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมี skill อะไรบ้างนะ อ่ะ เฟสสามมาแล้ว แวบให้ดู cutscene แป๊บหนึ่ง <laughs> ช่วงพัก ช่วงพัก อย่างที่บอกช่วงแรกไปนะครับว่าเฟสแรกมันมีน้ำแข็งกั้นเนาะ น้ำแข็งกั้นซ้ายขวา เฟสสองไม่มีอะไรเลย แต่เฟสสามเห็นไหมครับ มันจะมีออร่า ออร่าสีฟ้าๆเนี่ยทั่ว map เลย อืม อันเนี้ยคือสิ่งที่ถ้าเราวิ่งไปอยู่กับมัน เราจะโดน damage ครับ ของผมที่ไปลอง test นะ มันโดนทีละ หกหมื่น เจ็ดหมื่น หก หกหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น รัวๆเลย ดังนั้นอย่าไปอยู่ขอบดีที่สุดนะครับ พยายามอยู่กับบอส และต้องบอกว่าอาณาเขตพวกเนี้ย มันจะค่อยๆลดลงมาใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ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  ดังนั้นระวังดีๆ อ่า ต่อมา อ่ะ อันนี้เล็งปกติครับ rotate ต่อมามาดู skill ดีกว่าว่า skill phase สามมีอะไรเพิ่มมานะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ตอน phase สองผมบอกว่า phase สองเราตีที่หางได้เลยใช่ไหมครับ แต่ phase สามเนี่ยมันจะมี skill เพิ่มคือ skill หาง มันจะใช้หางตบ ซึ่ง skill หางตบทีหนึ่งประมาณ สองแสน ปลายๆ ผมโดนทีหนึ่งก็คือเกือบมิดหลอดเลย ดังนั้นพยายามระวัง skill หางมันดีๆนะครับ เนี่ย skill เนี้ย อ่ะ เมื่อมันตบเนี่ยเห็นไหม <laughs> หายไปสามคนเลย ตบทีเดียวเท่านั้นเอง อืม จากเลือดเต็มๆนะ ดังนั้นระวังดีๆ อย่าอยู่ห่างเกินไป ถ้าเอาที่ safe zone ที่ผมอยู่นะ คือโซนฝั่งขาหลัง กึ่งไปทางท้องมัน ไม่ถึงกึ่งไปทางหาง เพราะมันก็ยังโดนอยู่ถ้าเรากึ่งไปทางหาง เพราะมันกว้างแบบเกือบ เกือบครึ่งวงกลมอะครับ อืม ประมาณนั้นเลย แค่เกือบๆนะ แล้วถ้าอยู่ข้างมันก็แค่หลบเป่าข้างเท่านั้นเองครับ อ่ะ อันนี้คืออะไร บินขึ้น เห็นเทคที่หัวไอ้นี่ไหมครับ อืม น่าจะเป็น Frost Breath เนาะ ลมหายใจมังกร ลมหายใจน้ำแข็งอะ เออ ที่เป่าใส่แท้งก็ปกติเลย skill ของ phase หนึ่งเลยใช่ไหมครับ อืม อันนี้ปลุกขึ้นมาให้มาพื้นที่ที่จำกัด อันนี้คืออะไรครับ บินขึ้นแล้วก็มีไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ออร่าสีทอง แล้วก็ตีทำ damage ได้ ถ้าเราอยู่ในออร่านะครับ ก็จะเป็นอมตะ ประมาณนี้เลย skill ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ phase สามมี skill เพิ่มมาคือ skill เดียวเลย skill หางเท่านั้นครับ แค่ว่า skill เดียวก็น่ากลัวแล้วแหละ <laughs> ตบทีเดียวตายเนาะ อืม คราวนี้วน loop แล้วครับ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามี skill อะไรผมจะคอยคอยคอบอกเรื่อยๆนะ อ่า นี่น้ำแข็งตก วิ่งออกได้หรือ dash ก็ได้ นี่หางเพื่อนเห็นไหมครับ ผมเพิ่ง dash ไปเมื่อกี้นี้มันตบหางพอดี แล้วดันมาโซนหลังเมื่อกี้นี้ หายไปเลย <laughs> อืม อันนี้เป่าข้างเมื่อกี้นี้ กระจายตัว แดด อืม มันจะมาถี่ ดังนั้นพยายามรักษาแดดดีๆ ถ้าเป็นไปได้อย่าง skill น้ำแข็งตกเมื่อกี้นี้วิ่งออกเลยก็ได้ครับ อ่า ถ้าเรายังอยู่ อยู่โซนหลังเนาะ ไม่งั้นก็จะโดนแบบผมหายไปเลยทีเดียว สามแสน สามแสน สามแสนแปดอะ หายไปเลย <chuckles> อ่ะ นั่นหาง อ่า นี่จบ สวบสวบ เป่าข้าง ระหว่างนี้สังเกตเพื่อนๆสังเกตไหมครับ หน้าโกรธมันขึ้น แต่มันขึ้นที่ สิบห้า นาทีเป็นต้นไปเนาะ อ่า นี่กระจายตัว ดังนั้นดีหน่อยที่หน้าโกรธมันเพิ่งขึ้นเมื่อผ่านไป สิบห้า นาทีแล้ว ถ้าปกติมันจะผ่านไป สิบ นาทีหน้าโกรธขึ้นเลย อืม ก็จะดีหน่อย มันก็จะตี ตีแรงขึ้นแหละ <chuckles> แต่ก็แรงขึ้นช่วงเฟสสุดท้ายประมาณนี้ อืม อ่า นี้น้ำแข็งตก อันนี้หาง <chuckles> หลังๆเริ่มแล้ว เริ่มน้ำแข็งตกแล้วหางเลย เหมือนมันรู้ว่าเราจะแดกน้ำแข็ง ดังนั้น safe สุดวิ่งออกเนาะ อ่า นี่ค้าง <chuckles> เป่าข้างครับ อ่า อันนี้ rotate ครับ อย่าลืมทำง่ายไปอยู่ที่หางมัน แล้วก็วน เพื่อนๆสังเกต อาณาเขตเห็นไหมครับ มันค่อยๆเล็กลง เล็กลงเรื่อยๆ ดังนั้นมันเหมือนบังคับแล้วแหละ ผมว่าถ้าอยู่ ถ้าอยู่ถึง สิบ นาทีนะ มันจะอยู่ติดกับตัวบอสเลย <chuckles> อาณาเขตนะ ดังนั้นพยายามรีบจบมันนะ ถ้าสำหรับทีมที่ damage ไม่พอหรือทีมที่ damage น้อยกว่าทีมผมนะ น้อยกว่าประมาณของผมเนี่ยเฉลี่ยประมาณที่ แปดหมื่นห้าพัน อ่า damage รวมๆนะ ค่าพลังรวมๆ อ่า อันนี้ผมให้รวมกันเลย เพื่อตี เพราะว่าอยู่ในวงได้ถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเพื่อนๆดู นี่ ตายยกทีม <laughs> เพราะอะไรผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรืออะไรนะ เพราะทุกรอบเราอยู่ในวงได้ถูกต้องไหม อยู่ในวงแล้วเราก็เป็นอมตะ มันมีบางรอบที่ผมยืนก็ยังยืนกันอยู่เพื่อตีได้ แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือว่าเป็นเพราะเฟสสามมันเป็นอมตะเซินเจิ้นอมตะปลอมหรือเปล่า <chuckles> แต่อาจจะ bug แหละผมว่า เพราะโดยปกติแล้วมันควรจะต้องอยู่เป็นอมตะได้ แต่นั้นถ้า save save ไว้ก็ไปอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมก็ได้ครับ อืม ประมาณนั้น ดีที่หลายคนยังมีเกิดกันอยู่ เลยเกิดมายัด damage ต่อได้ แต่ตอนเนี้ยโดนอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะอะไร เพราะมันโกรธเก้าแล้ว โดนทีหนึ่งตาย โดนทีหนึ่งตาย โดนทีหนึ่งตายนะครับ อืม ช่วงเป่าแท้ง ช่วงยัด damage ครับ อืม ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแค่นี้เลย ประมาณนี้เลย run loop อย่างเดียว ถ้าคล่องเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกชิลๆแล้ว จะเล่นสบายๆแล้วครับ ซึบ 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 อืม นั่นก็ตบปกติ ไม่มีอะไรเลย น้ำแข็งวิ่งออกก็ได้ อะไรประมาณนี้ อ่า จบแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะ อย่าลืมว่ากลับไปดูย้อนกลับไปดู playlist หนึ่งถึงห้า ได้เลยนะครับผม ผมลงไว้ให้หมดแล้ว ครบแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน dungeon ใหม่ ถ้ามี dungeon อัปเดตมานะครับ แล้วระหว่างนี้อาจจะลงวิธีการเล่น damage หรืออัพค่าพลังต่างๆเพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวก่อนไปขอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า สาม ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงจนถึงตีสองได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลย โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัพนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ